สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแกงเห็ดเผาะกันนะคะ ก่อนอื่นนำเห็ดเผาะมาล้างให้สะอาดก่อนนะคะ เพราะว่าจะมีดินเยอะค่ะ ล้างหลายๆน้ำนะคะ จนกว่าจะดินหลุดออกทั้งหมดนะคะ สังเกตว่าน้ำจะเริ่มใสนะคะ คือสะอาดค่ะ ล้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็เตรียมเครื่องปรุงค่ะ เตรียมพริกแดงหั่นซอยนะคะ ใบมะกรูด แล้วก็ชะอม ใบชะพู กะทินะคะ แล้วก็พริกแกงเผ็ดค่ะ ขั้นตอนแรกก็จะเคี่ยวกะทิก่อนนะคะ เคี่ยวกะทิให้แตกมันก่อนค่ะ ใช้กะทิหนึ่งกล่องนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการที่มันมากก็ใช้กล่องเล็กก็ได้ค่ะ กะทิเริ่มแห้งขึ้นมันแล้วก็ใส่พริกแกงนะคะ ใส่พริกแกงลงไปค่ะ ผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราจะเติมน้ำนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ น้ำเปล่าใส่แค่เรากะนะคะว่าเห็ดปริมาณมากหรือน้อย เพราะว่าแกงเห็ดเผาะจะใส่น้ำขลุกขลิกค่ะ รอให้เดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวจะใส่เห็ดค่ะ เริ่มร้อนแล้วก็ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะต้มไว้นะคะ รอให้เห็ดสุกก่อนแล้วค่อยปรุงนะคะ จะหาฝาหม้อมาปิดก่อนเห็ดสุกแล้วค่ะ เราจะใส่น้ำตาลตัดนิดนึงนะคะ เราจะใส่ทั้งผงชูรสแล้วก็น้ำตาลนะคะ จะใส่ไม่เยอะนะคะ ไม่ ไม่หวานมากนะคะ ใส่ประมาณนี้ค่ะผงชูรสนะคะ มีอีกอย่างหนึ่งต้องใส่ก็คือน้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ โรยใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดฉีกนะคะ แล้วก็พริกแดงที่ ที่หั่นไว้นะคะ ใช้สัก สองสาม เม็ดก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเยอะ แล้วก็ชะอมนะคะ ชะอมเด็ดนะคะ ใบชะพู ใครชอบก็ใส่ได้เยอะๆเลยนะคะ แค่คนก็สุกแล้วนะคะ อย่าต้มนานนะคะ เดี๋ยวเละค่ะ เดี๋ยวไม่อร่อยนะคะ ปิดไฟได้เลยค่ะ ตักใส่ถ้วยนะคะ กินกับข้าวร้อนๆนะคะ แกงเห็ดเผาะใส่น้ำอ๊อเยาะนะคะ คนแก่เขาบอกมาอย่างนี้ ลองไปทำกันดูนะคะ อร่อยนะคะ สำหรับแกงคั่วเห็ดเผาะนะคะ สวัสดีค่ะ